สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พามาดูคีย์บอร์ดของผมนะครับ ก็คือคีย์บอร์ด Onikuma นะครับ ตอนนี้ซื้อมาจากร้าน Banana หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ที่ทวีกิจบุรีรัมย์ นะครับ ทีนี้ที่ผมไม่เคยรู้จักคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ คีย์บอร์ดแบบนี้เรียกว่าคีย์บอร์ด อ่า mechanical นะครับ คือมันตัวนี้มันจะแบบ มันมันจะไม่ใช่แบบยางนะ มันจะเป็น แต่ละอันมันจะเป็นสวิตช์ของมันเลย ซึ่งมันมันกดง่ายมากครับผมมันใช้แล้วติดแล้วแต่เสียงมันจะค่อนข้างดัง ก็พิมพ์ดีมากใช้ดีมาก ถ้าใช้นี่แล้วไม่อยากใช้อันเก่าเลย อันเก่าผมก็ว่าคือจริงผมไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย อันเก่าของผมเนี่ยยี่ห้อ เอช พี ตัวเนี้ยเป็นยาง แต่ว่าผมว่ามันก็นิ่มแล้วนะ มันก็พิมพ์ดีแบบเราว่าพิมพ์ดีมากเลย แต่ ตัวเนี้ยซื้อมา สามร้อยแปดสิบ บาทจากแอดไว้นะครับ ผมก็ว่าเอ้ยดีมากเลยนะก็ แต่พอมาเจอแบบนี้ครับ ติด ที่ผมได้ไปซื้อ ที่ผมได้ไปซื้อรุ่นนี้เพราะว่า ผมนะ่ะหันมาใช้ซื้อ Mac mini เอ็ม สี่ มาใช้ ทีนี้ ออกคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยของ Apple เนี่ยมันราคาประมาณ หกพัน คือเมาส์ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ทีนี้ผมเลยว่าโอ้ถ้า หกพันนะไม่ไม่ไม่ซื้อหรอก เพราะว่า เออ จะจะลองหาคีย์บอร์ดจากจากรุ่นรุ่นอื่นดูอะไรเงี้ยน่าน่าจะมีขายอยู่ของนอก ของที่เป็น third party เนาะ ทีนี้ก็พอไปถามร้าน Banana เขาก็บอกว่ามี ก็คือรุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รุ่นมีมีแค่ตัวเดียวด้วยในร้านนะครับ ผมว่าเออก็แพงมากเหมือนกัน แต่ว่าเราเราใช้ Mac mini แล้วเราก็อยากอยากใช้แบบ ที่มันเป็นเเขาเรียกว่าบลูทูธเนาะไม่ไม่ต้องเชื่อมต่อไม่ไม่ต้องติดอันนี้นะฮะเนี่ยไอ ไม่ต้องติดอันนี้ไอ ไอตัว ยู เอส บี ไม่ไม่ต้องติดนะครับ ก็คือเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ ซื้อเมาส์ด้วยเมาส์อันนี้เมาส์โล Logitech รุ่น Pop นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ดีมากเลย มันเล็ก ก็ เงียบเงียบแล้วก็เนี่ย ทันสมัยมากเลย ก็ ก็เล็กๆใช้ดีมาก ใช้ดีกับ Mac mini เอ็ม โฟร์ ของผมนะครับ ซึ่งเป็น Apple ตอนนี้ผม customize ได้ มัน customize เราเข้าไปในแอปของของ Logitech นะ แล้วก็ผมผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น back ปกติ back มันจะ เราจะไว้ฝั่งนี้ใช่ไหม ปกติ back จะจะจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ทีนี้ ตรงนี้สองปุ่มเนี้ย back เนี่ย แต่ว่าผมเปลี่ยน back มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ก็ใช้งานได้นะ กดกดนี้ก็คือ ก็คือกาออกเลย กากากา Windows ออกเลยก็ ก็ ก็สะดวกดีเหมือนกัน ที่ผมซื้อผม ผมไม่มีความรู้เลยนะครับ กับพวกของ Mac เนี่ยว่าถามเขาว่า อยากใช้ที่มันเป็นแบบบลูทูธเพราะว่าเราเราใช้ Mac แล้วเราเรา มันมันตัวเนี้ย Mac Mini เอ็ม โฟร์ มันไม่มีตัวเสียบแบบที่เป็นแบบ ยู เอส บี ที่ไปเสียบ wireless ไม่มีนะฮะ ต้องใช้บลูทูธเขาก็เลยแนะนำตัวนี้ ตัวนี้ซื้อได้ที่เอ่อ ไอ ที City นะ แปดร้อยห้าสิบ บาท รุ่นป๊อปมาใช้ดีครับ อันนี้ประหยัดประหยัดประหยัดแบตใช้ได้ สอง ปี ไอตัวฐานเขานะครับ เขาเคลมว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะก็ดีมาก มาพูดถึงอันนี้ต่อนะทีนี้พอตัวนี้มันมันใช้ได้ทั้ง Windows นะ Windows ก็ใช้ได้ Mac ก็ใช้ได้ เสียบสายก็ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ ใช้ Wireless ก็ได้ Wireless ก็ได้เนี่ยครับแต่ผมปิดไว้เพราะว่าผมกลัวหล่นหาย ผมก็เลยปิดไว้ ก็ใช้ใช้ Wireless ได้นะครับ โอ้ติดใจมาก ติดใจมากเลยครับ ใช้ดีมาก แต่ค่อนข้างหนักนะฮะ วัสดุอุปกรณ์แบบดีมาก ยางตรงนี้นะ ยางตรงเนี้ยวางไปกับพื้นอะแบบติดหนึบมาเลย ติดหนึบแบบไม่เคลื่อนเลยครับ เนี่ยยางตัวนี้ดีมากวัสดุก็ดี ไฟนะฮะ พวกพวกนี้ก็ส่วนมากก็จะมีไฟแล้วเนาะ ไฟก็ก็เปลี่ยนตรงนี้ ของผมก็ของผมมันจะกดเปลี่ยนตรงนี้ได้ มีไฟหลายแบบ ก็ไม่ไม่เปลืองไฟนะฮะ ใช้ได้นานมากเลย ใช้ได้เป็นเดือนครับ ถ้าถ้าไม่ได้เปิดไฟนี่ผมหลายเดือนครับ กว่ากว่าจะหมด กว่าจะหมดแบตที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าคือแบบเราไม่เคยคิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า เออมันแพงมันแพงด้วยแล้ว เราก็ไม่เคยมองเลย ไม่เคยคิดจะซื้อเลยนะครับ ไม่เคยมองไม่เคยคิดจะซื้อเลยพอได้ซื้อก็ติดใจมากแบบเนี่ยคีย์บอร์ดของเขาแบบน้ำหนักแบบมันดีมากครับ แล้วก็ถ้ามันเสีย ถ้ามันเสียมันจะมีตัวดึงอะดึงดึงเปลี่ยนให้เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วจะมีตัวดึงออกแล้วก็เปลี่ยน แล้วเขาก็จะแถมอันนี้ อย่างตัวเนี้ยแถมมาสองตัวนี้เป็นแบบ blue นะเขาเรียกว่า พวกนี้เขาเรียกว่า blue red brown อะไรมีหลายสี แต่แต่ส่วนมากจะจะใช้ blue กับ red เป็นเป็นที่นิยม ตัวนี้ก็คือ blue นะครับสวยงามมากครับผมก็ใช้ดีก็ทำให้ขยันทำงานมากขึ้น โอเค วันนี้มีแนะนำมาแค่นี้นะครับ มันก็ตัว Mechanical Mechanical Keyboard แบบนี้ก็มีตั้งแต่หลักร้อยก็มีนะ แบบแปดเก้าร้อย